คืนวันพุธที่ 3 พฤษภาคมนี้ศึกพรีเมียร์ลีกมีเกมบิ๊กแมตช์ลงสนาม โดยอาร์เซนอลมีโปรแกรมเปิดบ้านต้องพบกับเชลซีระเบิดศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในเวลาตี 2โดยเกมแรกที่ทั้งคู่เจอกันที่บ้านของเชลซีเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เป็นทางด้านอาร์เซนอลที่บุกไปเฉือนเอาชนะมาแบบหวุดหวิดถึงสแตมฟอร์ดบริดจ์1-0 จากประตูชัยของกาเบรียล มากัลเญสในช่วงครึ่งหลัง ปัจจุบันอาร์เซนอลร่วงจากบัลลังก์จ่าฝูงเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะฟูแล่ม 2-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้ตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่หล่นมาอยู่อันดับ 2 ของตาราง ตามหลังเรือใบสีฟ้า 1 คะแนน และลงเตะมากกว่า 1 นัด โดยผลงานระยะหลังก็ไม่ค่อยสู้ดีนัก ไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกัน แถมยังไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยเป็นเวลา 6 นัดเข้าไปแล้ว เกมล่าสุดก็เพิ่งโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถล่มมา 4-1 ส่งชะตาการลุ้นแชมป์ไปไว้ในมือของซิตี้ แน่นอนว่าเกมนี้พวกเขายังไม่สามารถใช้งาน 3 แข้งหน้าเดิม ทั้งทาเคฮิโร่โทมิยาสุและโมฮัมเหม็ดเอลเนนีที่มีปัญหาการบาดเจ็บ เช่นเดียวกับแข้งที่แฟนๆต่างคิดถึงเป็นอย่างมาก อย่างวิลเลียมซาลิบากองหลังดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศส โดยมิเกลอาร์เตต้าได้ให้สัมภาษณ์ถึงซาลิบาว่า เขาจะยังไม่มีส่วนร่วมกับทีมในคืนนี้ และต้องรอดูอาการของเขาอีกครั้งในเกมถัดไปทำให้คืนนี้จะยังคงเป็นหน้าที่ของลอมโฮดิงที่ยืนจับคู่กับกาเบรียลมากัลเญสเช่นเดิม ส่วนกองกลางโทมัสปาเตที่ถึงแม้นัดก่อนจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนัก อย่างไรก็ตาม ทีมก็จำเป็นต้องมีเขาไว้เพื่อเบรกเกมรุกคู่ต่อสู้ ดังนั้นตัวรับทีมชาติกานาจะได้ลงประสานงานร่วมกับมาตินโอเดกาส่วนอีกคนหนึ่งอาจจะเป็นกรานิชากาหรือไม่ก็จอร์จินโยที่จะได้เจอกับทีมเก่า ขณะที่3ประสานเกมรุกบุกโยซากากาเบรียลมาติเนลลี่และกาเบรียลเชซุสพร้อมลงสนาม รวมถึงมีเลอันโดทอสซาเป็นตัวสอดแทรก ด้านเจ้าบ้านที่ฟอร์มว่าแย่แล้ว ทีมเยือนอย่างเชลซีบอกเลยว่าแย่กว่าเยอะไม่ชนะใครในลีกมาแล้วเป็นเวลา 6 นัดติดต่อกัน และนับตั้งแต่ที่แต่งตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราว เขาคุมทีมแพ้ทั้ง 5 เกมที่ทำหน้าที่ และในลีกก็แพ้รวดมาแล้ว 3 เกมติด ล่าสุดก็เพิ่งโดนผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดบุกมาต่อยถึงบ้าน 2-0 ปัจจุบันลูดมาอยู่อันดับที่ 12 สภาพความพร้อมก็ยังคงหมดสิทธิ์ใช้งานลิสเจมกับเมสันเมาส์ที่คาดว่าน่าจะไม่ได้ลงเล่นแล้วในฤดูกาลนี้ รวมถึงคาริดูคูลิบาลีที่แลมพาร์ดเผยว่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นอีกในฤดูกาลนี้เช่นกัน ส่วนมาร์โกกูเรยาอาจจะต้องรออีกประมาณ 2 สัปดาห์ อย่างไรก็ตามสิงห์บลูยังมีข่าวดีอยู่บ้าง เมื่อแลมพาร์ดคอนเฟิร์มว่าไคฮาแวร์ตตัวรุกชาวเยอรมัน พร้อมกลับมาเป็นตัวเลือกในเกมนี้ คาดว่าคืนนี้เชลซีจะยังคงมาในระบบหลัง 3 เวลลี่โฟฟาน่ายืนกับเตียโกซิลวาและเบอร์นัวบาเดียชิล ส่วนคู่กองกลางดีกรีแชมป์โลกเอนโซเฟอร์นันเดสกับเอ็นโกโลกองเต้พร้อมจับคู่กันลงสนาม ขณะที่เกมรุกฝากความหวังไว้ที่เจาเฟลิกด้านปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองที่จะกลับมาลงเล่นในเอมิเรตสเตเดียมอีกครั้งก็พร้อมลงสนามในคืนนี้ ถึงแม้ทั้งคู่ต่างกำลังตกอยู่ในช่วงเวลาที่น่าลำบาก แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้การันตีเลยว่าสนุกอย่างแน่นอน อาร์เซนอลต้องการ3แต้มเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์ต่อไป หากพลาดอีกในเกมคืนนี้แทบจะหมดโอกาสทันที ด้านเชลซีก็ต้องการชัยชนะเช่นกัน เพื่อกอบกู้ศรัทธากลับคืนมาให้ได้ หลังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นมาเดือนกว่า พวกเขาเองก็คงไม่อยากให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปมากกว่านี้อีกแล้ว แต่หากจะวัดกันตามฟอร์มจริงๆ อาร์เซนอลยังคงดูดีกว่าเชลซีอยู่เยอะพอสมควร ดังนั้นคืนนี้พวกเขาไม่น่าพลาด มีโอกาสสูงที่จะกลับมาเก็บ3แต้มเป็นครั้งแรกในรอบ1เดือน และประกาศให้โลกได้รู้ว่า คืนนี้ลอนดอนจะเป็นสีแดง